มันดีตรงไหนเหรอดีทุกตรงนะของพี่พี่เขา
เออ
เขาก็แน่นๆปีนี้เหรอฮะ
ปีนี้จะได้เห็นความชัดเท่าของพี่ในร่างแจมไหมเดียว โอ้โหขิงเลยอ่ะ
นั่นไง ถ้าผมตอบไปว่าปีนี้ก็จะไปผูกมัดตัวเองไว้อีก เอาเป็นว่าภายในปีนี้ได้ดูหุ่นผมแบบฟิตๆแน่นอน
ฟิตแค่ไหน
อาจจะไม่เท่าพี่ฟิล์มอาจจะไม่ได้แบบ
อ่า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 
เป็นร้อนๆขนาดนั้น แต่ก็จะเหมือนแจมรัชตะในสมัยสมัยก่อนที่ตอนฟิตๆตอนนั้นอาจจะประมาณนั้น
หลังจากพระเอกหนุ่มฟิล์มธนภัทร กาวิละอวดร่างทอง โชว์ซิกแพคแน่นกล้ามชัดเวอร์ ก็ทำเอา เอฟ ซี ลุ้นว่าเมื่อไหร่จะได้เห็นหนุ่มแจมรัชตะหัมพานนท์ฟิตกับเขาบ้าง ทั้งที่หนุ่มฟิล์มก็ออกปากชวนไปแล้ว งานนี้หนุ่มแจมเปิดเผยว่าไม่รู้สึกกดดันที่แฟนๆ อยากเห็นร่างทองของตน พร้อมรับปากว่าจะได้เห็นกล้ามแน่นๆ แน่นอน นับวันรอได้เลย แต่ก็ฝากบอกเหล่า เอฟ ซี ว่าของดของฝากที่เป็นของหวานไปก่อนนะช่วงนี้ รับรองว่าสิ้นปีจะฟิตขึ้น แต่อาจจะไม่เท่าฟิล์มเท่านั้นเอง
ไงบ้างครับที่คุณได้เข้าชิงกับคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ยี่สิบครับ
เราเข้าด้วยกันทั้งคู่ครับผม
เขามี
<laughs> ตื่นเต้นครับผมตื่นเต้นมากๆเลยฮะก็ โอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงดีก็มาบ่อย <laughs> คือเวลาเขาชิงอะผมว่านอกจากเราจะตื่นเต้นแล้วที่ตื่นเต้นกว่าเราคือแฟนคลับ เขาก็นำโหวตกันมากเพราะพวกเราอะเข้าในสาขาที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นนักแสดงยอดนิยมอะ กับคู่จิ้นยอดนิยมก็เลยก็เลยแฟนคลับเขาก็โอ้โห
มองมองกล้องครับสัมภาษณ์เขาสัมภาษณ์ต้องมองกล้องฝั่งนู้นครับ
อ๋อ ไม่เคยครับพี่ขอโทษดีฮะ
อ๋อออกงานออกออกงานครั้งแรกออกงานครั้งแรก
นานๆสัมภาษณ์ดี นานๆสัมภาษณ์ดีฮะ ก็ทั้งพี่ทั้งแฟนคลับพี่ฟิล์มทั้งแฟนคลับผมแล้วก็แฟนคลับคู่บ้านคู่เราอ่ะก็ยังอยู่ด้วยกัน แล้วก็น่าจะอยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆอีกต่อไปอีกหลายๆปีนะครับแล้วก็ขอบคุณจริงๆที่ช่วยกันโหวตนะครับเห็นทุกๆงานเลยไม่ใช่เอ่อแม้กระทั่งแบบไปต่างประเทศไปอย่างนี้เขาก็ตามไปด้วยอย่างเงี้ยนี่ขอบคุณกำลังใจตรงนี้มากเลยนะครับ
ครับ ก็อย่างที่บอกไปแหละเราเรายังเห็นแฟนๆมาให้กำลังใจพวกเราทั้งสองคนเยอะมากเราก็รู้สึกว่าเราดีใจที่แบบได้เจอทุกคนทุกคนอีกครั้งได้เห็นว่าทุกคนยังยังคอยสนับสนุนพวกเราทั้งสองคนครับ
ครับ ครับ
งานคู่ต่างๆเราคงมีโอกาส
ก็ถ้ามีถ้ามีมีใครติดต่อเข้ามาก็ยินดีร่วมงานครับ
จริงไม่ได้เกี่ยง
ได้ยินไหมได้ยินไหม
ไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยงขอให้ได้งานนะ
ผมบอกว่าถ้ามีใครติดต่อเข้ามาเราทั้งสองคนก็ยินดีที่จะทำงานให้ครับผม
ครับ
ผมว่ามันเป็นความเหมาะสมมากกว่าครับแล้วก็เรื่องคิวมากกว่าเพราะว่า
เออ อืม
เราในในปีนี้เราทั้งสองคนต่างก็มีงานของตัวเองค่อนข้างเยอะ
ใช่
อะไรใหม่ๆเหรอ
เรายังไม่เคยทำอะไรด้วยกันนะ
ก็ทำหมดแล้วอ่ะ
เออเหมือนเหมือนทำหมดแล้วขึ้นคอนเสิร์ตก็ขึ้นแล้วเล่นละครก็เล่นด้วยกันแล้ว
ใช่
จริงๆอะไรก็ได้ฮะ
ผมว่าผมว่าก็เป็นอะไรไม่
จริงๆอะไรก็ได้เลย
อาจจะเป็นหมายถึงว่าแบบมีแฟนมีตที่ประเทศ ใหม่หรืออะไรที่เราไม่เคยไปอะไรแบบนี้หรือสถานที่ใหม่ๆ
เออ อ่าอ่า
อะไรแบบนั้นครับ
อย่างล่าสุดคุณฟิล์มเองก็คือร่างทองแบบว่าทำสาวๆแบบน้ำลายไหลมากคุณแจมคะคุณแจมเห็นแล้วเป็นไงบ้าง
ไม่ไม่ต้องเนี่ยเมื่อไหร่
ไม่มี
ไม่มีเสื้อไม่มีเสื้อข้างใน
เดี๋ยว ข้างในไม่มี <laughs> เป็นซีทูวันนี้โอ้ยผมเห็นเขาอัพทุกวันเลยเขาก็โอ้ยถ่ายรูปโชว์
ไม่ไม่ลงทุกวัน เพราะว่าถ่ายไว้ไม่เยอะ
เอ๊นี่นี่เขามีพยานเยอะ <laughs> เขาดูอยู่กันหมด
มันทำให้เราแบบว่ากดดันอยากจะ
กดดันแล้วเมื่อเมื่อไหร่เมื่อไหร่ร่างนั้นเมื่อไหร่
คือ ตอนแรกไม่กดดันแต่ตอนนี้เริ่มกดดันแล้วเริ่ม
เมื่อไหร่ เนี่ยแฟนคลับรอแล้วเมื่อไหร่ครับ
กำลังเริ่ม
เริ่มมากี่เดือน
เริ่มไปสองวัน
กลับไปที่เดิม
ไม่ไม่กลับแล้วเดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาฟิตเหมือนเดิม
ที่จะเริ่มนี่เพราะว่าเขาเห็นหุ่นเขาเลยใช่ไหมอ่ะ
เปล่าว่าโดนด่ามา รอเล่นรอเล่นรอ
<laughs> เล่นกับเขามันโหดไปผมเคยไปต่างประเทศแล้วไปเล่นฟิตเนสด้วยกันกับพี่เขาอะก็ยัดเหล็กยัดเอาแล้วเอาอะคือเราก็เล่นไม่ได้
มีคอมเมนต์ไหมคะกับหุ่นเขา
ดีครับ
อ่าสั้นๆเลยดี
ฟิต ฟิตฟิตจัดเลยอะ
แล้วหุ่นแล้วหุ่น
แล้วเราได้แล้วแจมแล้วแจมได้จับไหม
จับแล้ววันวันที่เป็นนาตาลาดไงได้เป็นรูปๆมันดีตรงไหนเหรอดีทุกตรงนะของพี่พี่เขา
ไหนไหนไหนขอดูหน่อยอันไหน
เออ
เขาก็แน่นๆผมมาเคยคุมอาหารแบบพี่ฟิล์มครั้งหนึ่งแล้วแต่ว่าไม่ได้เล่นโหดขนาดพี่ฟิล์มของพี่ฟิล์มอะคือมันขึ้นชัดหมดเลยแต่ตอนนั้นผมแบบแค่เป็นโครงๆขึ้นมาเฉยๆเนี้ย
เออ
ใช่ก็แล้วแต่เป้าหมายว่าแบบใครอยากไปถึงระดับไหนอย่างเงี้ย
ปีนี้จะได้เห็นร่างทองของแจมไหมคะ
ปีนี้จะได้เห็นความชัดเท่า
ปีนี้เหรอฮะ
เออ
ของพี่ในร่างแจมไหมเดียว
โอ้โหขิงเลยอ่ะ
นั่นไง ถ้าผมตอบไปว่าปีนี้ก็จะไปผูกมัดตัวเองไว้อีก
แจมแจมก็นับไปว่ามันเหลือเวลาหกเดือนจนสิ้นปี
ได้เห็นแน่นอน
เออเพราะว่า
เท่าไหร่นะเมื่อกี้ของพี่ของพี่เท่าไหร่นะ
แปดกิโลในหกสัปดาห์
คือเดือนครึ่งใช่ไหม
เดือนครึ่งแปดกิโลแต่ว่าแจมมีเวลาหกเดือนพี่ว่าแฟนๆแจมก็รอฟังก็รอดูอยู่ว่าหกเดือนที่ที่เหลือเนี่ยเขาจะได้เห็นร่างนั้นของแจมไหม
ไหนเนี่ย
ผมขอสักปี
สองเดือน
ปีครึ่งได้ไหมปีครึ่งได้ไหม
ผมผมให้มากผมให้มากกว่าผมสองสัปดาห์
อ่ะถ้าเขาทำได้เรามีรางวัลให้เขาไหม
เอออ่ะ
ทำไมผมต้องให้เขาอ่ะ
นั่นเห็นปะ
เป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจให้เขา
เป็นกำลังใจมันก็เป็นกำลังใจให้อยู่แล้วไง
เออเขามีของว่าเออถ้าทำได้เดี๋ยวเราจะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เอ้าแล้วผมไม่เห็นได้เลย
เอาแจมให้เขาก่อน
เอาตกตกที่ผมเฉย
อะไรวะ เออจริงๆเรากดดันไหมด้วยความที่แฟนคลับก็อยากเห็นว่าเอออยากให้ถ่ายรูปคู่กันกับร่างทอง
ไม่กดดันไม่กดดันครับจริงๆชอบออกกำลังกายอยู่แล้วพี่แล้วผมก็
ชอบกิน
ชอบกินด้วยหลังๆแต่ตอนนี้ก็คือคุมอาหารได้แล้วแล้วก็เดี๋ยวผมก็กลับไปเวทเหมือนเดิมแต่ว่าตอนนี้ รู้สึกหลังอ่ะน่าจะมีปัญหาอะไรนิดนึงก็เลยว่าจะไปหาหมอพรุ่งนี้
อ๋อ
ก่อนครับ
เขาเคยผ่านมาแล้วจริงๆผมว่า มันผมว่าเขาไม่ต้องการคำแนะนำอะไรสิ่งที่เขาต้องการคือกำลังใจจากแฟนๆที่แบบคอยสนับสนุนเขาแค่นั้นเอง
ครับ
กดดันชิบหายได้อย่างเงี้ย
เอาเอาอย่างนี้บอกแฟนๆก่อนว่าอ่า
ก็สิ้นปีนี้
ให้งดขนมหวานก่อนในช่วงนี้
ก็คืออะไรที่เอามาให้แจมงดผลไม้งดขนมหวานงดอะไรที่เป็น
อ่า
เอามาได้
แป้ง
ใช่
งดทุกอย่างอ่ะงดของกินอ่ะจบ
งดก่อนของกินแล้วก็เดี๋ยวรอดูหุ่นว่าจะเป็นยังไง
อ่า
ถ้าร่างทองทั้งคู่แล้วแบบงานติดต่อถ่ายแบบมาจะต้อง
มันจะมีแฟชั่นคู่มั้ย แฟชั่นคู่ร่างทอง
ต้องไหม
อ้าวก็ก็ก็ถ้ามีคนจ้างเราก็ยินดียินดีทำงานครับ
ก็ก็ได้ฮะได้หมดเลย
อ่ะสุดท้ายเราให้แจมฝากยืนยันว่า
ปีนี้ครับปีนี้ยืนยืนยันกับ
อ่ะอ่ะ
ยืนยันกับกล้องทุกสื่อหน่อยว่า
ยืนยันมองกลางมองกลาง
มากกว่าฟิล์มสองอาทิตย์เลย
ปีนี้
ทำหน้าให้มันดูจริงจัง
นะ
อ่ะพี่พี่ให้สามเดือน
สาม
สามเดือน
ให้สามเลยเหรอ
ให้สองเท่า
ไม่สามนะ
เอาเป็นเอาเป็นว่าภายในปีนี้ได้ดูหุ่นผมแบบฟิตๆแน่นอน
ฟิตแค่ไหน
อาจจะไม่เท่าพี่ฟิล์ม อาจจะไม่อาจจะไม่ได้แบบ
อ่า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 
เป็นร้อนๆขนาดนั้น แต่ก็จะเหมือนแจมรัชตะในสมัยสมัยก่อนที่ตอนฟิตๆตอนนั้นอาจจะประมาณนั้น
อ่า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 ทุกคนทุกคนรอแล้ว
อ่า โอ้ยพูดไปแล้วด้วยกู
ก็เผื่ออนาคต
ครับ
มันไม่ได้หกเดือนนะ
ต้องได้
มีมีมีอะไรแก้ตัวไหมถ้าหกเดือนไม่ได้
เดี๋ยว ไลฟ์สดแถลงข่าวให้ว่าไม่ได้นะครับอะไรอย่างเงี้ย
รอเล่นทำได้ทำได้แน่นอนทำได้แน่นอนทำได้แน่นอนครับ
ทำได้ทำได้ เหมือนโดนลุมอ่ะเอาแล้ว